เฮ้ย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 
Vlog ที่สองในวันนี้นะคะ มากับคนนี้ค่ะ จุ๋ย <laughs> วันนี้ไปไหนคะจุ๋ย
กินหมูค่ะ
กินหมูกระทะนะคะ ร้านนี้ค่ะ
ร้านนี้ค่ะ
เธอต้องรอฉันก่อน Vlog ที่สองวันนี้ค่ะ
เอาไหมดอลลี่
มากับจุ๋ยเอา
ดอลลี่นะคะ
ค่ะ
กำลังเลือกเมนูอยู่นะคะ อันนี้เมนูเยอะมากเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ
ไม่ต้องมั่นใจขนาดนั้นก็ได้
ไม่
ต้องต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่อิ่ม
ไม่ชอบไม้อะค่ะ ชอบไม้ชอบเล่น
จุ๋ยเขาเปิดกระทะให้เราหรือยังอ่ะ
นี่ไงคะอยู่ตรงนี้ค่ะที่เปิดค่ะ
ตรงไหนคะ
เนี่ยค่ะอยู่กับปู
เหรอ มึงเปิดค่ะ
อ่ะเปิดแล้วค่ะ มาแล้ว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 
น้ำจิ้มอลังมาก
เนี่ยค่ะ
มาแล้ว
คือจานใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่เท่าหัวนมสิบเม็ดเลยนะคะเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ
ใหญ่เท่าหัวนมสิบคนนะคะ
เธอเด็กเสิร์ฟหล่อมากฉันจะพูดไว้ก่อน หนูชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไรนะ ยี จุ๋ยน้องหล่อไหม
ได้อยู่ เอาเป็นหัวได้
<laughs> อ้าวตะเกียบมีครึ่งเดียวค่ะ นี่ค่ะ อันนึงค่ะ ตะเกียบป่วยค่ะ เอาไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ของพี่ได้สั่งอันนี้ไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ สั่งไหม งงมาก งงไปอีกกระเทยงง ให้ผิดโต๊ะน้องยี่นะคะ เดี๋ยวฉันจะจัดการ ให้ทายว่าจะกินอะไร
เป็นลมชักก้าหมูค่ะ
หมูเด้ง อ๋อ ฉันเอาลงก่อน
เสียงครบค่ะ
อันนี้ดี ดี พูดเลยว่าดีรอบนี้ดีกว่ารอบที่แล้วเยอะเลย ดีก็ดี จุยกูพอแล้วนะ กลับแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว มึงให้เท่าไหร่ สิบเต็มสิบไหม
สิบเต็มสิบ
กูให้สิบเต็ม เต็มแปะ
ทำไมอ่ะทำไมลำเอียง
ฮะ
ทำไมลำเอียงอ่ะ
ไม่รับเอียงเพราะมันยังกระเด็นอยู่อ่ะ ไปแล้วนะคะ น้อง hard sell มากเอาพูดจริงๆ หนูไปทำงานกับพี่ได้เลยนะ พี่พูดตรงๆเลย ถ้าหนูจะ hard sell ขนาดเนี้ย น้องคอมเมนต์ฉันด้วยว่า เนื้อไม่สุกพี่อย่าเพิ่งกิน ฉันยอม ยี่สิบหรอ ขอบคุณนะคะ ต้อง
นี่มันเขียนว่าห้า
เออ ไม่เป็นไร งั้นทอนมาสามสิบ
ไม่ได้
ร่ำรวยร่ำรวยนะลูก